สวัสดีครับอยู่กับช่างรีวิวนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวพามาดูหัวฉีดตัวฉีดน้ำปัดน้ำฝนของรถยนต์ของเรานะครับ ซึ่งหัวฉีดของตัวนี้นะครับมันมีอาการตรงบริเวณหัวฉีดตรงรูตัวนี้มันเสียแล้วนะครับเนี่ยมันเสียแล้วเพราะว่ามันตากแดดตากลมตากฝนนะครับ พอรถเรามีอายุมากขึ้นเนี่ยมันก็มีอาการเสียได้ บางคันเนี่ยฉีดไม่ออกนะครับหรือบางคันเนี่ยฉีดออกมามันเป็นเส้นนะครับมันไม่กระจายนะครับหรือถ้าเกิดว่ามันเสียเลยนะครับมันตันจนเอาไม่ออกนะครับฉีดน้ำไม่ออกเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับซื้อตรงรุ่นมานะครับเพื่อที่จะมาเปลี่ยนนะครับ เนี่ยนะครับสำหรับของใหม่ที่เราซื้อมานะครับ อันนี้จะเป็นรูเดียวนะครับรูเดียวแต่ว่าเวลาที่ฉีดเนี่ยจะฟุ้งนะครับ ซื้อให้ตรงรุ่นนะครับ ซื้อให้ตรงรุ่น เนี่ยนะครับจะมี ท่อตรงบริเวณที่เราจะเอาสายยางเข้ามานะครับเสียบเข้ามาแล้วก็ฉีดน้ำออกนะครับ ดูล็อกแบบนี้นะครับเวลาที่เราใส่นะครับใส่จากด้านบนลงข้างล่างนะครับแต่เวลาที่ถอดนะครับก็ ถอดจากบีบตรงนี้นะครับแล้วก็เอาขึ้นนะครับเดี๋ยวจะไป พาไปดูวิธีการนะครับว่าถอดแล้วก็เปลี่ยนยังไงนะครับเนี่ยนะครับหัวฉีด ตัวปัดน้ำฝนรถยนต์ของเรานะครับซื้อตรงรุ่นนะครับจะมีอยู่2ตัวนะครับ สำหรับวิธีการเปลี่ยนนะครับให้เราเปิดฝากระโปรงขึ้นมานะครับถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับมีแผ่นปิดอยู่นะครับปิด กันร้อนนะครับฝากระโปรงก็เอาออกนะครับเนี่ยนะครับ ลองเล็งเข้ามาดูนะครับหัวฉีดมันจะอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหม เนี่ยหัวฉีดอยู่ตรงนี้นะครับก็จะมีสายยางนะครับเราถอดสายยางออกก่อนก็ได้นะครับ ถอดสายยางออกนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยนะครับมันจะมีล็อกของมันนะครับกดแล้วก็ออกนะครับ พวกไขควงปากแบนนะครับเนี่ยกดล็อกตรงนี้มันนะครับกดแล้วก็งัดขึ้นไปนะครับพองัดขึ้นมาเนี่ย
ปักแบน
ตัวหัวฉีดเห็นไหมครับเนี่ยหัวฉีดมันจะลอยขึ้นมามันจะออกมันจะหลุดขึ้นมานะครับ
จะลอย แต่ว่าข้างล่าง
มันจะมีตัวข้างล่างอีกตัวหนึ่งนะครับ
ดู
จริงๆนะครับใช้ หกเหลี่ยม L นะครับถึงจะเอาออกนะครับมีไขควงแบนนะครับไขควงแบนแล้วก็ ตัว
หกเหลี่ยม L
หกเหลี่ยม L นะครับงัดออกนะครับเพราะว่ามันมีอยู่2ฝั่งนะครับ ฝั่งด้านในเนี่ยมันจะออกยากนะครับใช้หกเหลี่ยม L นะครับ แต่เนี้ยเราใช้วิธีการ DIY นะครับไม่รู้ว่ามันจะออกหรือเปล่าเดี๋ยวลองมาดูนะครับ ออกแล้วนะครับเนี่ย
อ๋อ มันเสื่อมสภาพเลย มันแข็งเลย
ถ้าเกิดว่าเราจะเอาทิ้งอยู่แล้วนะครับเราไม่ซ่อมอยู่แล้วนะครับ เราก็งัดให้มันออกได้เลยนะครับเนี่ย มันเสียแล้วนะครับมันเสื่อมสภาพเพราะว่ารถมันหลายปีนะครับมันก็ตากแดดตากฝนนะครับ ตากแดดตากฝนก็เสื่อมสภาพเนี่ยครับมันอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้บริเวณจุดนี้เลยนะครับเห็นไหมครับก็จะมี สายยางนะครับ เนี่ยรูตรงนี้นะครับเวลาที่เรางัดเนี่ยให้ระวังสีรถนะครับสีรถยนต์ของเรานะครับ ระวังมันจะเป็นรอยนะครับงัดออกได้เลยนะครับเนี่ย มันจะอยู่แบบนี้นะครับจะมีล็อกอยู่ ซึ่งล็อกเนี่ยมันก็ไม่ได้แน่นอะไรมากมายนะครับเพราะว่ามันจะมี บากอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะให้ตัวล็อกมันออกมาได้นะครับ เดี๋ยวเรามาใส่ตัวใหม่เข้าไปนะครับ หลังจากที่เราเอา ด้านอีกด้านหนึ่งออกนะครับเดี๋ยวเรามาเอาอีกด้านหนึ่งออกนะครับก็ดึงสายยางออกก่อนนะครับ เนี่ยนะครับดึงสายยางออกนะครับแล้วก็
ทำไมถอดง่ายวะ
เดี๋ยวเราจะใช้ไขควงแบนนะครับ งัดตัวล็อกตัวนี้เข้าไปนะครับแล้วก็ดึงออกนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่ามีตัวหกเหลี่ยมตัว L เนี่ยก็ สามารถที่จะงัดขึ้นมาอย่างเงี้ยครับให้มันเกี่ยวเงี้ยแล้วก็งัดขึ้นมานะครับเพราะว่ามันจะมีล็อกอยู่2ตัว2ด้านนะครับด้านนี้มันจะง่ายเพราะว่าเราใช้ไขควงแบนเนี่ยงัดเข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็ดันออกนะครับแต่ล็อกมันก็ไม่ได้แน่นอะไรมากมายนะครับถ้าเกิดว่ารถเรามีอายุมากเนี่ยมันเก่า มันก็จะแข็งนะครับพลาสติกมันจะแข็งมันจะเอาออกค่อนข้างยากนิดนึงแต่ว่า ก็งัดออกได้นะครับ
ไฟมันเปิดแล้ว
เรามางัดกันนะครับเนี่ยนะครับวิธีการงัด ดันเข้าไปเลยนะครับเนี่ยดันแล้วก็งัดขึ้นนะครับ เนี่ยง่ายไหมครับออกแล้ว แต่เหลืออีกด้านหนึ่งนะครับด้านใน เนี่ยนะครับเราหาผ้ามาลองแบบนี้นะครับแล้วก็งัดขึ้นนะครับไม่งั้นเดี๋ยวรถเราเป็นรอยนะครับ เนี่ยนะครับก็ ค่อยๆงัดออกนะครับงัดขึ้นเนี่ยนะครับ ให้มันล็อกมันหลุดนะครับไปงัดจากด้านในไปดันจากด้านใน ออกง่ายแล้วครับเนี่ย เห็นไหมครับ แต่เวลาที่เราแกะออกนะครับระวังมากๆนะครับระวังรถเราจะเป็นรอยนะครับ ถ้ามี หกเหลี่ยมตัว L นะครับให้ใช้หกเหลี่ยมตัว
ดีมาก
L นะครับ
เกี่ยว
เกี่ยวออกมานะครับเนี่ยล็อกมันเห็นไหม ล็อกมีด้านหน้านะครับ แข็งมากนะครับเนี่ย ด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับมันจะมีอยู่สองฝั่งนะครับไอเนี้ยมันจะนิ่ม ตรงนี้นิ่ม แต่ว่าด้านนี้นะครับมันจะแข็งมากนะครับเห็นไหม
ของใหม่
เนี่ยอันนี้ของใหม่นะครับ
กดได้
กดได้สบายนะครับ ตัวนี้ของเก่าพลาสติกมันเสื่อมสภาพแล้วแข็งโป๊กเลย อ่ะทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาประกอบกันมาใส่กัน มาดูวิธีการใส่กันนะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงหากับจะให้ผมรอเอา มาดู
ก่อนที่เราจะใส่นะครับเดี๋ยวเราเอาสายยางนะครับร้อยเข้าไปในรูก่อนนะครับเนี่ย รูตรงนี้นะครับร้อยเข้าไปเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ สายยางเข้ากับหัวฉีดก่อนนะครับ
จากบนลงล่าง
ด้านบนลงด้านล่างนะครับ
นิดนึงพี่นิดนึงขึ้นถอยขึ้นไปหน่อย
ร้อยเข้าไปเลยนะครับ
โอเคได้ละเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอเคได้ละ
เนี่ยนะครับร้อยเข้าไปในรูนะครับทีนี้เดี๋ยวเราหัวฉีดใส่นะครับ
3 2 1
เดี๋ยวเราเอาหัวฉีดใส่กับสายยางนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็กดลงไปเลยนะครับ ง่ายไหมครับเนี่ยเสร็จละเห็นไหม
นี่
เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปใส่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ
ใส่ทั้งสองฝั่ง
เสียบสายยางเข้าไปกับรูท่อนะครับ
ให้สุดเลยครับ
เสียบเข้าไปให้สุดระวังมันหลุดนะครับ ใช้ไปหลุดนะครับ ทีนี้ก็เสียบเข้าไปในล็อกนะครับ เรียบร้อยนะครับ เช็คตรวจสอบความเรียบร้อยใต้ฝากระโปรงนะครับ ทีนี้เรามาจัดสายน้ำให้เรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับเนี่ยสายยางนะครับ จัดสายให้เข้าที่เข้าทางนะครับ จัดสายเรียบร้อยนะครับ ต้องเช็คความเรียบร้อยระวังสายมัน บีบนะครับมันกดสายมันหักนะครับเวลาที่เราฉีดเนี่ยมันจะไม่ออกนะครับ จัดสายเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวมา test กันนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลอง test ดูนะครับหลังจากที่เราเปลี่ยน ตัวฉีดน้ำกระจกรถยนต์ของเรานะครับเรามา test ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับแจ่มเลยนะครับถ้าเกิดว่ามันไม่ตรงนะครับเห็นไหมมันไม่ตรงเราสามารถที่จะปรับได้นะครับ เนี่ยปรับได้เลยนะครับ ปรับได้นะครับมันก็จะเข้ากระจกเต็มๆนะครับแบบเนี้ย เนี่ยมันก็จะล้างกระจกได้ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับมันฉีดไปโน่นนะครับมันไม่โดนอะไรนะครับ ครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการเปลี่ยน หัวฉีดกระจกรถยนต์นะครับเปลี่ยนง่ายๆนะครับไม่ยุ่งยากเลยนะครับก็สามารถที่จะซื้อมาเปลี่ยนได้นะครับราคาไม่แพงนะครับสำหรับหัวฉีดรถยนต์ท่านใดนะครับที่มันตันจนเสียนะครับหรือว่ามันฉีดไม่ออกมันฉีดไม่กระจายนะครับก็สามารถที่จะซื้อมาเปลี่ยนได้นะครับด้วยไขควงตัวแบนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีตัวหกเหลี่ยมตัว L นะครับก็สามารถที่จะเอามา ใช้ได้นะครับใช้อุปกรณ์แค่ไม่กี่อย่างนะครับแล้วก็เปลี่ยนง่ายด้วยนะครับเปลี่ยนเองก็ได้นะครับไม่ต้องพึ่ง ร้านหรือว่าพึ่งช่างก็ได้นะครับเนี่ยเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ